สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้าพี่น้องจ๋ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพี่น้องแล้วก็โพสต์รูปกับดอกไม้งามงามช่อบักใหญ่พี่น้องแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้ล่ะพี่น้องจ๋าดีใจนำเราพี่น้อง งงมากช่อดอกไม้ปริศนาสันละวาน อัน ตาสาธุกะมาแซวเล่นเด้พี่น้องของข่อยนี่ล่ะแม่สิไปปริศนาแต่ทางใดยายข่อยบอกให้เก็บใส่ช่อให้เจ้าสันแล้วก็แซวเล่นเนาะพี่น้อง อีกท่านนี่ก็ว่าสวยที่สุดเก่งที่สุดแกร่งที่สุดแข็งแรงที่สุดในหัวของผู้หญิงแกร่งคนนี้มีแต่ลูกๆองค์กรงานและ เอฟ ซี ฮักค่ะ คนสวยคนโสดอ่ะเนาะว่ากันไม่ได้ใครๆก็หมายปองน่ารัก love love จ้า ฮั่นแน่ก็คนสวยเนาะน้องแพรวช่อดอกไม้สวยๆถึงมาคนสวยต้องคู่กับช่อดอกไม้ที่สวยงามค่ะ ชอบแพรวพราวเป็นผู้หญิงแกร่งหัวใจเหล็กเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนรอบข้างทุกคนรักที่รักน้องชอบตรงนี้แหละรักครอบครัวรักพี่รักน้องชอบตรงรอบรักครอบครัวพี่น้องจ๋าคนเก่งคนสวยรวยด้วยมีแต่คนอยากเข้ามาหาจ้าปังๆนะคะแพรวพราว คนสวยปังๆค่ะแม่แพรว ห้ามมีแฟนนาริตะกล่าวไว้ค่ะ เอฟ ซี กระแซวเนาะพี่น้องจ๋าแม่ห้ามมีแฟนนะสาน้องนาริตาบอกเนาะพี่น้องสวยไม่เฟกตรงๆความดีจะปรากฏเมื่อถึงเวลาค่ะทำดีได้ดีค่ะแม่นพี่น้องจ๋า สวยด้วยใจดีเมตตาด้วยรวยเฮงขึ้นขึ้นไปนะคะจ้าแม่แพรวจ๋าเฮงเฮงรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ จากคนที่รักเรา ความจริงใจเอ็นดูเราแพรวเอ้ยสู้ๆแล้วร่ำร่ำรวยรวยรักษาสุขภาพด้วยนะคะเป็นห่วงจ้า เหมาะกับคนที่มีคุณค่าโกอินเตอร์เลยอีหล่าแกร่งเก่งแบบเจ้าต้องเจอคนที่คู่ควรแม่นพี่น้องจ๋าเราถึงสวยถึงเก่งถึงแกร่งอีหลีพี่น้องจ๋าแพรวพราวหญิงแกร่งเก่งสวยและโสดแล้วแต่ห้ามมีแฟนนะนาริตาบอกฮ่าฮ่าฮ่าสัน ดีต่อใจคนสวยคนโสดใครๆก็หมายปองจ้า สวยมากคนก็สวยดอกไม้ก็สวยรวยรวยเฮงเฮงสดชื่นมากจ้าพี่น้องจ้าสงสัยหนุ่มๆตอนไปทัวร์ยุโรป แน่เลยขอให้ปังๆเฮงๆนะจ้าบอสแพรว ชอบแพรวพราวเป็นผู้ใหญ่ การวางตัวการพูดจาวางตัวก็ดีไม่เคยจะพูดใครเสียหายความรู้สึกยอมรับกับเธอจริงๆแม่นพี่น้องจ๋าเราเราดีเดี๋ยวเป็นผู้ใหญ่ดีบอสแพรวพี่น้องจังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อบอสแพรวสู้ๆเฮงๆปังๆเด้อจ้าเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆค่ะ thank you บ๊ายบาย